เพื่อนๆที่กดเข้ามาแล้วคงสงสัยกันใช่ไหมครับว่าแมวตัวเล็กๆเนี่ยนะครับมาเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยได้ยังไง มาร่วมหาคำตอบไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ในเรื่องที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับเป็นเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลเอฟเวิร์ดประเทศออสเตรเลียนะครับโดยที่นี่เนี่ยได้มีเจ้าแมวตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าเอลวูดโดยเจ้าแมวตัวนี้เนี่ยเป็นถึงพนักงานรักษาความปลอดภัยเลยนะครับโดยจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะครับเจ้าแมวตัวนี้เนี่ยก็เป็นแค่แมวธรรมดาตัวหนึ่งนี่แหละครับโดยเจ้าเอลวูดเนี่ยก็ชอบที่จะคอยเดินไปรอบๆโรงพยาบาลอยู่เป็นประจำไม่ยอมไปไหนมาไหนนานมากกว่าหนึ่งปีแล้วครับแต่หลังจากนั้นนะครับในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับก็มีคนพบว่าอยู่ๆมันก็มีบัตรพนักงานติดอยู่ที่คอของมันเฉยเลยครับโดยในบัตรเนี่ยได้เขียนว่าเป็น security หรือว่าเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยนั่นเองครับซึ่งเจ้าบัตรที่ติดที่คอของเจ้าเอลวูดเนี่ยมันก็ยังเหมือนบัตรที่คนในโรงพยาบาลใส่เวลามาทำงานด้วยนะครับไม่เพียงแค่นั้นนะครับเจ้าเอลวูดเนี่ยก็ยังมีรหัสพนักงานเป็นของตัวเองด้วยนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีใครทราบนะครับว่าใครเป็นคนรับมันเข้าทำงานซึ่งถ้าหากใครนะครับที่คิดจะเข้ามาแหย่มในถิ่นของเจ้าเอลวูดนะครับก็ต้องยอมพ่ายแพ้ให้กับความน่ารักของมันเลยนะครับไม่เชื่อก็ลองดูหน้าของมันสิครับว่าน่ารักมากน้อยแค่ไหน ซึ่งถ้าหากใครนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วมารอติดตามดูว่า อี พี ถัดไปจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะครับแล้วเจอกันนะครับ